ยิงยิง
หมาน
ยิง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  ยิงยิง ให้กินเพื่อจะเจอกัน ยิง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  อี เอเอ เอียงเอียง ลืมเอียง เฮ้ เฮ้ อีกแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้ เดี๋ยวมันเด้อ อะไรบ้า แง่อยู่พี่กล่องอยู่พี่
ก็ชิวเลยอ่ะ
ไอ้แบบนั้นน่ะ
ไม่ฟ้าปากปาก
บ้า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  เอียง เอียง เป็นเอ้ย เอออีหล่ะเห็นอันนี้รุนแล้วอ่ะ แม่ เฮ้ยเฮ้ย เอียงอะ เห็นเอียงอะ ฮึบฮึบฮึบเจ็บ ไล่มานี่มานี่ ผู้ใดไปดักด้วยฮะ อีหลาไปดักด้วยไอ้ยิ้มน้ำลายเต็มปาก น้ำลายเต็มปากแล้ว ยิ้มให้หนังเหรอฮะ ยิ้มให้หนัง ยิ้มให้หนัง ไม่ได้ยิ้มนี่ ให้เศร้าก็เศร้า อีไอ้จ๊ะไอ้ ไอ้จ๊ะไอ้ อะไรปีปี เด็ดเบ้อันนั้นมันไหนดีดิไอ้ไอ้เฮ้ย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 ใครอยากบืนเหรอครับ แต่งตัวคือผู้ชายเลยเฮ้ย เฮ้ยเย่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 เขินเขินเขิน ก็เขินนะไอ้ก็เขินนะ ไอ้ยัง จมูกหายจมูกก็เป็นไม่จมูก อืมเลยปากใช้ได้ปะ เอีย เป็นยัง เอียงเอียงเอียง มันเป็นยังไง ฮะเป็นยังไง เออเออ อ่ะจับบ่สาวๆจับบ่ บ่จับดอกไอ้เย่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  กาชีกาเลดี อาชิบเลบลีดบดีดี อาชิบเลเลเล อาชิบเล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 หืออาชิบเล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  อาชิบเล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 โอ้ ไงเนี่ยเลย แล้วไงเนี่ย อืมอืม ห้องดีครับ เป็นจังไหน ไม่อยากถอนบ่ มันเป็นอยากถอนอยากถอนมันเป็นอยากถอนอยากถอนบ่ อี เอเอ เอียงเอียง ลืมเอียง เฮ้ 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 อยากจะเบียกก็เย็บปากอย่าอย่า บินมาเลยนะ ไอ้สิยิ้มจักสิยิ้มจักสิห้องหรอก คือสิได้ลมแท้โอ้โหครับจิกครับจิกแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้ เออ เออ เดี๋ยวรอกลับตัวดูดูซึ่งนั่นมันจะหายใจไม่ออก น้องนอนแล้วครับ เดี๋ยวแต่พี่ชายมัน เฮ้ย พี่ชายมันคือขี้ดื้อเลยวะ
ไปอ่ะ
เออไม่ใช่ว่า เออเออ เออ เออ เออ
ได้
ยังตาย มันตายอยู่แล้ว เออมันตายอยู่แล้วนะอย่าไปมันโอ้ มันตายแล้ว พอแล้วเออมันตายแล้วมามาขอขอขอเออขอมันเออเดี๋ยวค่อยเอาไปฝัง ไป อ่าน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 า นา นา เออรถไหม รถยังแห้งแค่เออ รถคันใหญ่รถคันหน่อยฮะจังหวะนี้
No.
ฮะ ตายแล้ว รถตายแล้ว รถตายแล้ว รถตายแล้วไปใส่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 
หาย
ยังมั่ว มันตายแล้ว หายแล้ว โอ้ยหันหนาผีนะกูบ่า อะไรอะไร เอ้ย ไปไปเก็บมา ยังไง ฮะ เมื่อกี้จังถูกหมากัดครับเลยโทรไปถาม อย่าแม่แม่อามาเออมันตายแล้วโอ้ยอย่าไปเห็นมันอย่าไปเห็นมันสงสารสงสารสงสาร เออสงสารมันเลย เดี๋ยวมันเด้อ อะไรปะ เนี่ยเดี๋ยวพี่กล่องดูพี่
ชิวเลยอ่ะ
ไอ้บ้าน่ะ
มันฟ้าก็ปัก
บ้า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  โอ้ยเราคนหนึ่งอะตูดตามหา เออลูกพี่ เออลูกพี่จ๋า ตายตายแล้ว ตายแล้ว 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 ตายแล้ว
ว้าว
ปังปัง เฮ้ยชักปืนชักปืนขอปืนนะขอปืนเออขอปืนนะปืนนะ
ว้าว
อืม
ว้าว
ว้าวไปขึ้นว้าว ว้าวว้าวว้าว จะกิ้งเด้อจะกิ้งเด้อ นี่ครับเอาหัวจือจอเลยจอเลย เฮ้ย เฮ้ย หยุดนะเว้ย หยุดนะเว้ย หยุดเลย หยุด อยากสิ หยุดเลย
ต่อ
หยุดเลย อ่ะที่ปืนที่ปืนอ่ะปืนอ่ะปืนนะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะให้ให้อ่ะให้อ่ะ อ่ะยิงยิงยิง
หมา
ยิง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  ยิงยิง ให้กินเพื่อจะเจอกัน ยิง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  ยิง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  อ้า อ้า ลมแล้วเอื้อไม่ไหวแล้วนอนแล้ว เออฟังบทเริ่มนะครับปกติยิงผม ปกตินี่มันยิงผม
อย่าเพิ่งเข้าห้องนะน้องนอน
มาดีมา
แล้วไม่ต้องเข้า
เจ๊ก็
เออตื่นตื่นตื่น
วิ่งไป วิ่งไปอ่ะ
เออ
เย้
เออเอาครับเออพี่
พัสดุบ้านยังเหมือนให้หน่อยไปไปทั้งสองคนเลย
ไป เออ
เจ๊
เออครับผม
ฉันไป ฉันไปนั่ง
ไปนั่งยังล่ะ
ไปต้องไปนั่ง
ฮะ
นั่ง
แป๊บนึงพี่ ครับผม เฮ้ย
บด
รักกันกันเว้ยรักกันบ่ไม่เนี่ยเงินยูบี เห็นปะ เงินยูบีครับ
ดูได้
หมูตัวใหญ่ อ่าตายแล้ว ตายแล้ว เอ้ยลุกขึ้นเงิน คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็ subscribe